มาฉันจะขอมาแชร์หน่อยเพราะว่าตอนที่ไปเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายคลิปไว้อะไรอย่างนี้ก็เลยว่ามาถ่ายคลิปนี้ก็แล้วกันอ๋อก็คือฉันไปเจาะหูมา ก็กลัวก็กลัวแต่อยากข้ามความกลัวมันก็ต้องทำอะไรที่มันห่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันออกจากความกลัวนี้ให้ได้ก็เลยกลายเป็นนี่ได้มาแล้วสองข้างจากนี่เลยไม่ได้มีสปอนเซอร์ <laughs> เขาไม่ได้จ้างเราเราตั้งเราตั้งใจจะไปนะฮะก็คือ NooYoo นะครับ เห็นหลายคนเขาไปเจาะแล้วแบบมันเลิศมันอะไรก็เลยแบบว่า ไหนลองซิเจ็บนะฮะ ใครบอกว่าไม่เจ็บเจ็บนะครับ เจ็บเลยแหละ อืม ไม่ใช่ไม่เจ็บเจ็บเลยนะฮะ ก็ให้รักษาให้ดีแค่นั้นเองตอนนี้ก็คือ เอ่อห้ามเอ่อโดนน้ำได้แต่ห้ามว่ายน้ำเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าอาบน้ำแล้วเช็ดให้แห้งเป่าให้แห้งแล้วก็เอาเราก็ได้นี่มาด้วย อันนี้แอดเพิ่มเป็นตัวครีมนะครับเป็นเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไว้ทาข้างหน้าข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะแผลมันจะแห้งหรือใช้หมดนี่ก็คงโอเคแล้วแหละอืมนะฮะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายตอนที่ <laughs> กำลังเจาะด้วยนะฮะระหว่างที่ไปเลือกไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะฮะก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวจะตัดให้ดูไม่ใช่ถ่ายอื้ออะไรของกูเนี่ย
เดี๋ยวนะ
โหเจ็บ
นี่เป็นโลชั่นทาแผลหลังเจาะนะคะอันนี้ถ้าลูกค้ามีน้ำเกลือก็ใช้เป็นน้ำเกลือได้เช็ดแบบนี้ได้เลยค่ะสองเวลาเช้าเย็นไม่ต้องถอดต่างหูออก
หรือถ้าเกิด มีเลือดไหมฮะ
ค่ะ
มีเลือดป่ะครับ
ไม่มีค่ะ
โอเค
ตัวแป้นด้านหลังอะค่ะลูกค้าปล่อยตามนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องดันแน่นติดหลังใบหูค่ะ
ให้มันให้ออกมานิดนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเหมือนถ้าลูกค้าดันแน่นเดี๋ยวเขาจะอักเสบได้นะคะข้างนี้นะคะ
โอเค หืมไม่เจ็บเจ็บอยู่นะ
ลูกค้าหน้าตรงนะคะอืมนิดนึงใช่ไหม
สามสองหนึ่งเออข้างนี้ไม่เจ็บไม่ข้างนี้เจ็บมากกว่า
อาบน้ำสระผมก็ซักแผลให้แห้งทุกครั้งนะคะอย่าปล่อยให้ใบหูอับชื้นค่ะจะงดว่ายน้ำหนึ่งเดือน
ได้
ลูกค้าถ้าเปลี่ยนได้ก็หนึ่งเดือนขึ้นไปค่ะแต่หนึ่งปีแนะนำให้ใส่ต่างหูติดหูตลอดนะคะเอ่อสักพักก็หายค่ะลูกค้าถ้าลูกค้าถอดแล้วไม่ใส่เลยเดี๋ยวรูจะตัดได้ค่ะเรียบร้อยค่ะ
แต่มันจะตึงๆแบบนี้นานไหมฮะ